สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับแอมที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ ที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนี้นะคะ เป็นเจ้ารุ่น XLT นะคะ ราคาเกียร์ธรรมดาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ส่วนเกียร์ออโต้จะอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะคะ วันนี้เราจะพาไปชมในส่วนของชุดแต่งที่เราเพิ่มเข้ามานะคะ เรามาดูกันชัดๆเลยนะคะ เราได้มีการปรับตกแต่งไฟด้านหน้านะคะ ตัวนี้เป็นไฟวิ่ง เดี๋ยวจะมีท้ายคลิปให้ดูนะคะ ว่าเป็นสเต็ปไฟแบบไหนบ้างนะคะสำหรับ XLT ตัวนี้นะคะแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันนะคะ เรามาชมในส่วนของล้อ LENSO นะคะ ตัวนี้เป็นขอบ ยี่สิบ นะคะ เป็นแม็กลายใหม่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆนะคะ ยังไม่พอนะคะ ในส่วนของรถเนี่ย เราได้ตกแต่งเพิ่มเข้ามาเป็นในส่วนของสติกเกอร์นะคะ ตัวนี้ แล้วก็มีตัวอักษรภาษาอังกฤษว่า Next Gen นะคะ เป็นลายนี้เลยนะคะ เพิ่มความหล่อทำให้ตัดกับในส่วนของรถนะคะ ที่เป็นในส่วนของสีดำนะคะ เดี๋ยวให้ตากล้อง insert พาไปดูรอบคันดีกว่านะคะ เพราะว่าสเปคเนี่ยเรามีรีวิวไว้ให้แล้วนะคะสำหรับด้านหลังนะคะ ที่เป็นในส่วนของอักษรคำว่า Ranger เราก็ได้ทำการสติกสติกเกอร์เข้าไปทำให้ด้านท้ายโดดเด่นมากกว่าเดิมนะคะ ตัวนี้ ไฟท้ายเนี่ยยังยังเป็นไฟท้ายแบบไฮโดรเจนอยู่นะคะ ยังไม่ใช่ตัวเป็น แอล อี ดี นะคะสำหรับเจ้า XLT นะคะ เดี๋ยวพามาดูรอบคันกันเลยนะคะ ความหล่อเป็นยังไงบ้างคะกับการตกแต่งของ XLT สำหรับ Next Gen คันนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามแอมมาได้นะคะ เดี๋ยวแอมจะขึ้นเบอร์โทรไว้หรือว่าทักมาถามโปรโมชั่นนะคะเราตอนนี้เรามีดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้า นะคะ หรือใช้เงินออกรถต่ำสุดนะคะ ในส่วนของ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับวันนี้แอมลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ